ให้
ให้ดำเอาก้อนให้ดำเป็นผู้ใหญ่
ยายดำออกก่อนนะ
ผู้ใหญ่เอาก่อน
เอาผู้ใหญ่ออกก่อน
เวลานี้เด้อคุณพรฝากบทก่อนสำนวนอ่อนเด่นใช่ขวัญสุนทรขอฝากตอนไว้นำเออเนม
โอ้เนี่ยมีแค้น้ใส่ไว้เนาะ
โอ ยผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ทั้งญาติน้อพี่น้องมาฟังแล้วอย่าสุลืม ขันบันซึมคือจังน้ำนอบ่อแก้ว อย่าฟ้าวนายดอกลืมลง จะฟ้าวนายดอกมังเมือนขอได้เป็นหนทางอย่างกายอย่าเซลม ลายพ่อสมนอเอาไว้ให้แม่สมนอเอาไว้ถือเป็นดาวนี้ ดวง ใหม่ ให้มันสดใส อยู่บนโนท้องฟ้าอย่ามีมือว่าลาย ลอย เปรียบดังแสงน้อยหิ่งห้อยประดับอยู่โนดวงใจ แฟนสาวสาวมาฟังลำเออเออผู้ที่ทรงโนสารอาย ดาเดนะเป็นคนผิวคำตัวดำดำรูปบอลอสาวใดเดโน ผู้ทรงสารบากอายผู้รำลอง แม่นกอมแฟนแดน ผู้ไทย เออ โอ้ ยแฟนฟัง อาย
เออตบมือให้ปู่
มีแห้งเด้
<laughs> ม่วนเลย
อ ไปร่ำกัน
เอาเอาไปรุ่นมาดิ
เออ เออ
ยาว
แล้วจังว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วจังว่ากูกูสันโทโกนาคามาโนกัสสโปโคตโม
นี่เด้อ
สีสีเอ้ยสีสีอมิตตโยล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาปังจงมากางมาเลื่อมหมอลำไว้ แม่นว่าน้อนายสาธุเด้อกาขอย่อมือน้อมถวายคู่ทุกท่านคุณอาจารย์ข้าขอย่อใส่เข่ายกขึ้นใส่เสียนยาสู่เปือนให้คอเลื่อนเร็วไว้ขอจะมีไอสะดวกดีเด้อน้องกับสมองผู้ขามาลำให้ปลอดปงขอคุณองค์น้อยแก้วเอามาซอยสัมซอยสู้นอกจากนั้นคุณเทียบพาธิดาพร้อมทั้งคุณนาคาอยู่ในนอนามมาฟังผู้ขามเห็นลำอยู่เลยให้เห็นแววอยู่เลยก่อนข้าจะสะลงอย่าสะลงก่อนข้าจะสะลง แม่นว่าน้อนายแม่นว่าน้อนายมือนิสัตว์ท่าท่านทำบุญแจกจ่ายคนกะลายมากล้นละมาร่วมห่วมบุญทุกทุกท่านที่มาห่วมทำทานขอให้บุญสมพันธ์กายกองน้องหล่นพ้นทางสางพ้นทางสางกองกันสิอยู่ส่งขอให้สมมัดมุงอาลุงป่าสุคน บันดลให้ร่ำรวยทุกอย่างบันดลให้ร่ำรวยทุกอย่างสุขท่านสร้างส่งผลทันตาทานแล้วสุขสันต์หันษาบัดนี้มาฟังลองฟังลำมาฟ้อนอ่อนสอนอีสานสุขสำราญฟังหมอลำก่อนวันนี้ผมขออวยพรวันนี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านถาวรให้ร่ำรวยร่ำรวยอวยพรให้ อวยพรให้อย่าได้มีโรคภัยมาเผ่วมาผ่านสนุกกินสนุกท่านสนุกนับแต่แบงทุกเลี้ยงเสาใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าทุกเลี้ยงเสาใส่กระเป๋า